รู้หรือยังที่อยุธยามีวัดสายมูลับๆ ซ่อนอยู่ริมคลองป่าสัก ชื่อว่าวัดมะขามโพลง วัดเก่าแก่อายุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ปี ก่อตั้งในสมัยรัชกาลที่ ห้า ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยยันต์อุณาโลมที่สลักไว้รอบโบสถ์ครบทั้ง สี่ ทิศ ถือเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยเปิดทางชีวิต ปัดเคราะห์ เสริมโชค ใครได้เดินวนรอบโบสถ์พร้อมตั้งจิต จะรู้สึกเหมือนมีพลังลมปราณบางอย่าง ไหลเวียนทั่วตัว ที่นี่มีพระประธานเก่าแก่ในอุโบสถไม้ และวิหารเล็กที่ประดิษฐานพระหินทรายโบราณ หลวงพ่อพิน เจ้าอาวาสยุคก่อน เป็นที่เลื่องลือเรื่องเมตตา คงกระพัน และวัตถุมงคลสายป้องกันภัย ถ้าอยากเริ่มต้นใหม่ ชีวิตติดขัด งานไม่มา เงินไม่เข้า ลองไปวัดนี้สักครั้ง แล้วตั้งใจขอพรแบบจริงใจ บางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจเปิดประตูที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน วัดมะขามโพลง วัดลับแต่ไม่ธรรมดา ที่สายมูตัวจริงห้ามพลาด กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง xStoriesTeller เพื่อไม่พลาดข่าวสำคัญ ขอบคุณครับ